สวัสดีครับอยู่กับช่องอาร์มซ่าพาเลาะอีกแล้วครับ อ่าวันนี้เราพามาดู เขาเกี่ยวข้าวนะครับ อ่าอันนี้เป็น ขอขอสี่หนึ่งพวงครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวปานเจริญแท้ๆครับของเสี่ยสมชายครับ อยู่ที่ ตำบลไทรน้อยอำเภอไทรใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ ข้าวนี่ล้มปูพื้นเลยครับ เป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี ปั๊มนี่น่าจะเป็นไดกินยี่สิบสามนะครับ โอ้ เกี่ยวข้าวล้มครับ หลวงดีครับ เป็นข้าวสี่หนึ่งพวงครับ วันนี้วันนี้ก็ มีรถเกี่ยวข้าวหลายคันครับสนั่นทุ่งกันไปหมดเลยครับรอบหมู่บ้านเลยครับ เกี่ยวข้าวพร้อมกันหลายคันครับ เป็นเครื่องฮีโน่ เจ โอ แปด ซี ปั๊มไดกินยี่สิบสาม ตัวเดินสิบสองนอกครับ นี่ครับปานเจริญแท้ๆครับ รถในฝันรถสวยแต่งซิ่งแต่งแรงครับ อาร์มซ่าพาเลาะก็พอดีได้มาทำธุระที่ นนทบุรีครับก็มีโอกาสมาถ่ายคลิป ให้ ท่านผู้ชมได้ รับชมนะครับ โอ้ปากคอนี่เงียบกริบครับ กินข้าวลมนี่ เอี่ยมเลยครับ ปานเจริญ สองพันสิบครับ ปานเจริญแท้ๆครับ ครับเขาก็กระจายฟางไปด้วยนะครับ นี่ครับสวยจัดครับ วันนี้นี่เกี่ยวข้าวกันเยอะครับ เบอร์ยี่สิบเบอร์ห้านี่อยู่ตันละแปดพันแปดร้อยครับ ขอขอแปดห้าตอนนี้อยู่เก้าพันสองครับ อันนี้ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะครับนี่เป็นสี่หนึ่งพวงครับ เป็นรถของเสี่ยสมชายครับ กระจายฟางครับ แรงครับ แรงมันสนั่นพุ่งเลยครับ ปากคอนี่เงียบกริบครับ อาร์มซ่าพาเลาะก็ มีโอกาสก็ แวะมาถ่ายนะครับพอดี ก็เกี่ยวข้าวอยู่ข้างๆกันนะครับออกไปเทข้าวที่เดียวกันนะครับรถสิบล้อจอดข้างกันเลยนะครับ พอดีก็รถฝาเล็กก็มาเกี่ยวนะครับ ป๋าออดนี่เมาครับ ฝั่งทางโน้นจะเป็นบางเลนนะครับ ทางเลนนครปฐมฝั่งทางนี้จะเป็นไทรน้อยนนทบุรีครับ เกี่ยวดีจริงครับเอี่ยมไหมครับเอี่ยมเลย เอี่ยมจริงครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยจะมีเวลาถ่ายคลิปลงเท่าไหร่นะครับนอกจากจะมาธุระอย่างนี้ครับ ลุงอันนี้ข้าวอะไรเนี่ย ลุง ข้าวข้าวอะไรอ่ะ
นะ
ข้าวอะไรสี่หนึ่งนะ สี่หนึ่งพวงเขาซื้อเท่าไหร่อันนี้
นะ
เขาซื้อเท่าไหร่
ราคา
อ่าราคา
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ยังไม่รู้เลยไหม
เออตั้งใบลงสีก่อน
อ๋อต้องไปลงสีก่อน
ชื้นมากครับถูก
อืม
น้ำแต่ชื้นอีกเลย
ครับต้องไปชื้นนะ
ถ้าชื้นอยู่ในยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดก็ได้แปดพันแปดพันแปด
ช่วงดีนะล้มเลยนะ
นะ
ล้มหมดเลย
เออ
ดีพายุไม่เข้าทางนี้
เออ
บ้านผมมาบุรีรัมย์มาไปหมดเลย
หมดเลยไงบุรีรัมย์
หลังคาบ้านไปหมดเลย
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยซ่อมยุ้งมาเพิ่งเสร็จก็เลยเอามอเตอร์ขึ้นมาเช็ค
<laughs> เออ
เช็คอยู่อู้บ้านหน่วยนะ นี่มาพักอยู่กับนี่เขากับปลาเล็กเขา
อ๋อ
ก็เลยมาเดี๋ยวถ่ายคลิปลง YouTube ก่อน
เอาได้ได้ได้เอาเลยครับได้
<laughs> กับข้าวงามเลย
เออ
อันนู้นเขาก็เกี่ยวกันอยู่เยอะอยู่ทางนู้น
เออ นี่ก็แปดไร่
ได้ไปกี่อุ้มแล้วนะลุง
จะเต็มสี่อุ้มแล้วสิบไร่แปดไร่เนี่ย
อ๋อจะเต็มสี่อุ้มแล้ว
เออเนี่ยเต็มอุ้มเนี่ย
อันนั้นก็แปดไร่เหมือนกันอันนั้นเพิ่งได้สองอุ้ม
เอออันนั้นก็แปดไร่ทีนี้แปดไร่สองงานกีตามัน
อ๋อ
ไอ้นั่นเขาก็เบอร์ห้าเขาดีกว่า
ครับอันนั้นเบอร์ห้า
เออเบอร์เม็ดมันเล็ก
ผมก็ใส่กขอแปดห้า
โอ้โหแปดห้าดีดิมันจะมันหนัก
นู่นน่ะเดี๋ยวน่าจะสงกรานต์หรอมั้ง
<laughs>
แล้วอยู่อีสานหนาวแล้วเพิ่งหายหนาวแล้วมาร้อนจัดเลยทีนี้มันก็เลยช้าไปอีก
อืดไปอีก
อืดไปอีก <laughs> เจ้าแรกกำลังเริ่มจะเหลืองนี่กลับไปก็ไปเกี่ยวให้เขาเลย ครับ ดูปานเจริญเกี่ยวต่อครับ ไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแบตเตอรี่ก็จะหมดครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายลงเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับ สวัสดีครับ